สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวจากพระคัมภีร์หนึ่งทิโมธีบทที่หกนะครับข้อหนึ่งถึงข้อที่สองผมให้หัวข้อมานี้ว่าท่าทีต่อผู้บังคับบัญชานะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าจงให้คนทั้งหลายที่อยู่ใต้แอกของความเป็นทาสถือว่านายของตนเป็นผู้สมควรแก่การที่ได้รับเกียรติยศทุกสถานเพื่อว่าพระนามของพระเจ้าและคำสอนจะไม่ถูกเหยียดหยามฝ่ายคนเหล่านั้นผู้มีนายเป็นผู้มีความเชื่อก็ไม่ต้องขาดความเคารพนายเพราะเหตุที่ได้มาเป็นพี่น้องกันแล้วและยิ่งกว่านั้นเขาได้รับใช้นายให้ดีขึ้นเพราะเหตุว่านายผู้ที่จะได้รับประโยชน์จากการรับใช้ของเขานั้นเป็นผู้มีความเชื่อและเป็นที่รักจงสั่งสอนและสนับสนุนให้กระทำตามหน้าที่เหล่านี้ในพระคัมภีร์ตอนนี้คำว่านายกับทาสไม่เหมือนกับปัจจุบันเนี่ยนะครับนายกับทาสนั้นมีฐานะที่ต่างกันมากทางสังคมและทางกฎหมายทาสเป็นชนชั้นต่ำสุดนะครับมีค่าเท่ากับทรัพย์สินของนายปัจจุบันนี้ทาสเอาไปเปรียบเทียบกับคนที่ถูกใช้แรงงานกดขี่ข่มเหงนะฮะแต่เรานำมาใช้ในคริสตจักรก็คือคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเปาโลนะครับไม่ได้ต่อต้านเรื่องของการที่จะมีทาสหรือไม่มีทาสนะครับเพียงแต่ท่านเองนั้นให้แนวทางเรื่องเหล่านี้นะฮะให้เห็นชัดเจนว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนั้นเราควรจะทำยังไงพระคัมภีร์ตอนนี้อาจจะดูเหมือนไม่ต่อต้านนะครับแต่ลึกๆแล้วท่านต่อต้านเพราะท่านต้องการให้ทุกคนเท่าเทียมกันท่าทีต่อผู้บังคับบัญชาจะเป็นยังไงหนึ่งก็คือให้เกียรติสังคมปัจจุบันนี้การให้เกียรติถือว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะแม้ว่านายคนนั้นจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อก็ตามเราต้องให้เกียรติและพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าถือว่านายของตนเป็นผู้สมควรแก่การได้รับเกียรติทุกสถานหมายความว่าไม่ใช่เขาจะดีหรือเลวเราให้เกียรติเขาแต่เป็นหน้าที่ของเขาเราให้เกียรติเพราะเป็นหน้าที่ของเขาดังนั้นเองนะครับวันนี้เราก็ควรจะทำสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำเมื่อเราเป็นคนที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาก็ต้องเรียนรู้จักให้เกียรติผู้ที่บังคับบัญชาตัวเองนะครับถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยอยากจะให้เกียรติเท่าไหร่นักแต่ต้องให้เกียรติครับอันที่สองคือเทิดทูนพระคริสต์และสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าที่ทำอย่างนั้นเพื่อพระนามของพระเจ้าและคำสอนจะไม่ถูกเหยียดหยามสำหรับคริสเตียนนั้นการที่เราทำอะไรทั้งหมดบางครั้งแรงจูงใจที่ดีที่สุดก็คือเพื่อพระเจ้าแน่นอนว่าแรงจูงใจเพื่อนายนั้นคงจะทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นักเพราะว่านายบางคนไม่น่ารักแต่ถ้าแรงจูงใจนั้นคือทำเพื่อพระเยซูคริสต์พอทำได้ครับพอจะมีกำลังใจทำได้ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามครับถ้าเรามีแรงจูงใจทำเพื่อพระเยซูคริสต์เราจะให้เกียรติและเราสามารถทำได้เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ไม่ว่าต่อคนที่ไม่น่ารักอย่างไงก็ตามก็พอจะทำได้ ดังนั้นเองการเคารพนายเป็นเรื่องที่สำคัญในข้อสองตอนต้นบอกว่าถ้านายมีความเชื่อต้องยิ่งไม่ขาดความเคารพนะครับเพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันแล้วเราจะต้องให้เกียรติเขาเพราะว่าเราให้เกียรติพระเยซูคริสต์อันที่สามครับทุ่มเทเพราะนายมีน้ำใจ พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเพราะเหตุนายผู้ได้รับประโยชน์จากการรับใช้ของเขานั้นเป็นผู้ที่มีความเชื่อและเป็นที่รัก นายยิ่งรักเรายิ่งต้องให้เกียรติมากขึ้นไม่ใช่เขายิ่งให้เกียรติเราเรายิ่งเอาเปรียบเขามากขึ้นและไม่ให้เกียรตินะฮะผมเคยเจอคริสเตียนบางคนที่สนิทสนมกันในโบสถ์และพอไปอยู่ในที่สำนักงานเขาไม่ให้เกียรตินายของเขาทำให้คนอื่นเห็นว่าฉันเป็นพี่น้องกันฉันเป็นคนมีความสำคัญคุณทำอย่างนี้คุณทำผิดอย่างรุนแรงเลยยิ่งคนที่รักเรายิ่งต้องให้เกียรติเขามากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะ นอกจากเขาจะเป็นนายแล้วเขายังเป็นที่รักยิ่งต้องให้เกียรติเขามากขึ้นและพระคัมภีร์บอกว่าจงสั่งสอนและสนับสนุนให้ทำสิ่งเหล่านี้ นะครับดังนั้นเองวันนี้ท่าทีต่อผู้บังคับบัญชานะครับหนึ่งทำด้วยการให้เกียรติเทิดทูนพระคริสต์และทุ่มเทเพราะนายมีน้ำใจ อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์เจ้าโปรดให้ข้าหลายเป็นคนที่เมื่อต้องอยู่ใต้บังคับบัญชาของใครก็จะทำด้วยการให้เกียรติทำเพราะเทิดทูนพระเยซูคริสต์ทำด้วยการทุ่มเทเพราะนายมีน้ำใจ ขอพระองค์เจ้าโปรดช่วยเหลืออย่าให้ข้าหลายพลาดสิ่งเหล่านี้เพราะนี่คือคำสอนที่พระคัมภีร์ได้วางไว้อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใช่พรครับ